สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตาพี่คะตุ๊กตาอยู่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กตาก็อยู่ที่ร้าน Smile Doctor ร้าน Smile Doctor เนี่ยนะคะ เป็นร้านที่รับตัดแต่งขน ตัดเล็บกำจัดเห็บ อาบน้ำสระผม ไม่ใช่ของคนนะคะ เป็นของเจ้าตูบหรือว่าน้องหมาน่ารักน่ารักของเรานั่นเองค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เปรียบเสมือนร้านเสริมสวยของเจ้าตูบเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างไปเลย สวัสดีค่ะ นี่เราเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้กันว่า เอร้านเสริมสวยของน้องหมาของเราเนี่ยรับทำอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอให้พี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
อ๋อผมมานพสาทนสวภาคครับผมก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัดขนสุนัขรับฝากเลี้ยงนะฮะ
อันแน่สนใจแล้วสิคะว่าน้องหมาของเราเนี่ยก็เสริมสวยได้ด้วยเหรอ แต่ตอนนี้ตุ๊กตายังไม่ให้ดูค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ยังไงรบกวนพี่นพพาไปเดินดูในร้านได้ไหมคะว่า ที่นี่เนี่ยมีอะไรขายมั่งค่ะ
ครับผมยินดีครับผม
ค่ะ เราไปเดินดูรอบๆร้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะภายในร้านของพี่นพนี่มีอะไรเกี่ยวกับน้องหมาค่ะ ได้จำหน่ายมาคะ
อ๋อก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะมีพวกเสื้อผ้าแฟชั่นของสุนัขนะครับสวยๆงามๆหลากหลายแบบ นะฮะสีสันน่ารักสดใสนะครับเหมาะสำหรับสุนัขทุกพันธุ์นะครับผม
ค่ะที่ตุ๊กตาสังเกตเห็นนะคะ จะมีเทรนด์เสื้อผ้าของน้องหมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วช่วงนี้เป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเทรนด์เสื้อน่ารักน่ารักเห็นไหมเต็มเลย แล้วไม่ทราบว่าเสื้อน้องหมาเนี่ยเขามีการมีดีไซเนอร์ป่ะคะหรือว่ารับยังไงคะ
อันนี้เป็น สินค้าที่ผมสั่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็มีแผนการที่ว่าจะตัดเย็บเองอยู่เหมือนกันนะครับแต่อีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ
น่ารักมากเลยนะคะ ชุด อันนี้อย่างนี้แล้วหมาตัวเล็กๆใส่ได้อย่างเดียวใช่ไหมคะหมาตัวโตใส่ไม่ได้
อ๋อพวกนี้เขาจะมีขนาดเป็นไซส์นะฮะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามอายุของสุนัขแล้วก็ขนาดตัวของเขาด้วยครับผม
เห็นไหมคะว่าแต่ที่เห็นตุ๊กตาฟันสวยอย่างนี้
ไม่ใช่เฉพาะจะมี
ไม่ได้เพราะอันนี้นะคะ เพราะว่านมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดหน่อยนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อชื่อหมาหรือชื่อคนคะ
ทำผมทรงดอกกระทุ่มหรือเปล่าคะเนี่ยรู้สึกเป็นแสกกลางนะ นี่ก็เป็นโซนของเล่นของสุนัขของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้ทำไม เอ้ยมีเสียงด้วยค่ะ
อ๋อในการที่มีเสียงนี้ก็เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของสุนัขนะครับให้เขามาสนใจที่จะเล่นกับเจ้าของนะฮะ แล้วก็มันจะมีเป็นลักษณะของลูกบอลนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าของกับสุนัขได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับโยนไปแล้วก็ให้สุนัขเขาเก็บคาบมาให้เจ้าของเจ้าของก็ดีใจนะฮะก็เล่นกันออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
เหมือนเด็กๆเลยนะคะ มีตุ๊กตาให้เล่นก็สีสันแต่ละชิ้นนี่จะฉูดฉาดมากเลยเพื่อดึงดูดความสนใจของเขา
อันนี้จริงๆแล้วในสุนัขนี่เขาจะมองไม่เห็นสีนะครับเขาจะเห็นเป็นภาพขาวดำนะฮะในสีพวกนี้เขาจะไม่ทราบหรอกครับ แต่ที่สีนี่คงจะให้คนดูสวยงามมากกว่านะครับ
อ๋อสุนัขมีความรักเหรอคะเลยตาบอดมองไม่เห็นสีไม่ใช่นะคะ
ตาบอด
เพราะว่าสุนัขของเราเนี่ยจะตาบอดสีค่ะ จะมองเห็นเฉพาะสีขาวกับสีดำเท่านั้นนะคะ แต่ทำมานี่เพื่อให้สีสันสวยงามอ๋อ
ใช่ครับผม
มาตรงนี้
อันนี้ก็เป็นขวดนม
อ๋อนี่ขวดน้ำ
ขวดนมอันนี้ขวดนมนี่หัวน้ำ
เฮ้ยขวดนมของเด็กๆเลยนะคะ มีจุกด้วย อันนี้สำหรับสุนัขพันธุ์อะไรคะเพราะว่าเล็กมาก
อ๋อขวดนมเล็กๆอย่างนี้ก็ไว้สำหรับ พวกที่ว่ามีปัญหาในการแม่สุนัขบางตัวที่ว่าเขาไม่เลี้ยงลูกนะครับแล้วก็ทิ้งลูกไประหว่างที่ลูกยังไม่สามารถจะกินอาหารได้นะครับก็จะใช้ขวดนมตัวนี้เป็นตัวเสริมนะให้เขาดูดป้อนนมแทนนะครับ
อ๋อสำหรับแม่ที่ไม่รับผิดชอบนะคะ ทิ้งลูกนี่ <laughs> อันนี้ที่ให้น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เวลาให้เขาดูดน้ำ
ครับอันนี้ก็จะมันจะมีความสะดวกสบายตรงนิดนึงนะครับคือว่าเราติดไว้แล้วก็มีขวดน้ำใส่เขาตลอดเวลานี่
เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย
มันจะสะอาดนะฮะคือเขาจะเลียไว้แล้วก็จะไม่เล่นหกเทอะเทอะนะครับแล้วก็จะมีความสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับเป็นผลดีต่อสุขภาพสุนัขครับผม
ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ก็คือสุนัขที่เอามาฝากเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมส่วนหนึ่งก็จะเป็นสุนัขที่มารออาบน้ำแล้วก็ตัดแต่งเสริมสวยด้วยนะครับ ก็จะมีลูกสุนัขนี่ก็จะมีหลายหลากหลายพันธุ์นะครับขนสั้นขนยาวตัวเล็กตัวใหญ่ก็อยู่ที่